สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูธนพันธ์ชาลี หรือครูอุ้มกันอีกครั้งนะคะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าของใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนแต่ละชนิดทำมาจากวัสดุอะไร วัสดุต่างๆที่นำมาใช้ทำของใช้ในชีวิตประจำวัน ที่เขาเรียกกันว่าพอลิเมอร์ เซรามิก โลหะ เหล่านี้มันคืออะไรคะ และมีสมบัติอย่างไร วันนี้เรามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องวัสดุที่นำมาใช้ทำของใช้ในชีวิตประจำวันด้วยกัน นักเรียนเคยสงสัยไหมว่าน้ำอัดลมที่จำหน่ายอยู่ทุกวันนี้ในท้องถิ่นของนักเรียน มันอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากวัสดุหลากหลายเลยใช่ไหมคะ มีทั้งทำด้วยแก้ว พลาสติก และอลูมิเนียม เอ๊ะ แล้วทำไมเขาไม่ทำให้มันอยู่ในบรรจุภัณฑ์เพียงชนิดเดียวล่ะคะ ทำไมมันต้องหลากหลายขนาดนั้น เคยสงสัยไหม แล้วน้ำอัดลมที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์แต่ละชนิด มีรสชาติแตกต่างกันหรือเปล่า เคยสังเกตไหม เรามาดูที่บรรจุภัณฑ์กันก่อน ทั้งแก้ว ทั้งพลาสติก และอลูมิเนียม เหล่านี้มีสมบัติต่างกันอย่างไรคะ มีข้อดียังไง เพราะอะไรจึงเหมาะสำหรับนำมาใช้ทำบรรจุภัณฑ์สำหรับเครื่องดื่ม เช่นน้ำอัดลมที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่ ดูที่ขวดพลาสติกก่อนนะคะ ขวดพลาสติกทำมาจากพลาสติก เครื่องดื่ม เช่นน้ำอัดลมเนี่ย ถ้าบรรจุในขวดพลาสติก เราก็สามารถนำติดตัวไปได้สะดวก เพราะว่าเบา ถูกไหมคะ ส่วนกระป๋องอลูมิเนียม อลูมิเนียมนี่เป็นโลหะค่ะ เครื่องดื่มในกระป๋องอลูมิเนียม เวลาเขานำไปแช่เย็นเนี่ย จะเย็นเร็วกว่าบรรจุภัณฑ์ชนิดอื่น ส่วนขวดแก้ว เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากแก้ว ซึ่งมีเนื้อวัสดุแน่นนะคะ เนื้อวัสดุแน่นเนี่ยจะทำให้เก็บแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำอัดลมไว้ได้นาน ได้คงรสชาติได้ดีที่สุดถ้าเทียบกับบรรจุภัณฑ์ชนิดอื่นๆ ดังนั้นจึงทำให้น้ำอัดลมเนี่ยมีรสซ่ามาก แล้วก็คงรสชาติไว้ได้นานกว่า ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องอื่นๆ เรามาทบทวนความรู้กันก่อนดีไหมคะ ครูมีคำถามสัก สองสาม คำถามมาถามนักเรียน แต่ละข้อเราใช้เวลาคิดสักสิบวินาทีนะคะ ข้อแรกครูถามว่า ข้อใดไม่ใช่วัสดุ นักเรียนดูตัวเลือกทั้งสี่ตัวเลือกเนี่ยนะคะ ครูมียาง มีไม้ มีเหล็ก มีเก้าอี้ ทั้งสี่อย่างนี้อะไรไม่ใช่วัสดุ ลองคิดสักสิบวินาทีนะคะ คำตอบคือเก้าอี้ค่ะ เพราะเก้าอี้เป็นวัตถุที่ประกอบด้วยวัสดุต่างๆ เช่นไม้ เหล็ก ส่วนยาง ไม้ เหล็ก ในตัวเลือกอื่นๆนั้นเป็นวัสดุนะคะ อีกคำถามหนึ่งนะคะ คราวนี้ครูมีวิธีการตรวจสอบสมบัติของวัสดุ แล้วก็สมบัติของวัสดุที่ต้องการจะตรวจสอบ ให้นักเรียนเลือกตัวอักษรหน้าวิธีทดสอบ แล้วก็เติมลงในช่องว่าง หน้าสมบัติทางกายภาพที่กำหนดให้ ข้อนี้ลองใช้เวลาคิดสักสิบวินาทีค่ะเรามาดูเฉลยกันค่ะ นักเรียนตอบถูกไหมคะ เวลาที่นักเรียนจะตรวจสอบสมบัติของวัสดุเนี่ยเราสามารถทำได้นะคะ ถ้าเราสนใจจะตรวจสอบสมบัติเรื่องความแข็งของวัสดุ นักเรียนก็สามารถทำได้โดยใช้ตะปูหรือเข็มหมุดมาขีดลงบนวัสดุชนิดนั้น สังเกตรอยที่ปรากฏบนผิววัสดุค่ะ ถ้าอยากจะทราบว่าวัสดุชิ้นนั้นนำไฟฟ้าหรือไม่ นักเรียนก็สามารถนำมาตรวจสอบได้โดยการต่อกับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะที่มีหลอดไฟฟ้าอยู่ด้วย แล้วก็สังเกตความสว่างของหลอดไฟฟ้าค่ะ ถ้านักเรียนอยากจะตรวจสอบการนำความร้อนของวัสดุ ก็ทำได้ค่ะ วิธีง่ายๆก็โดยการนำก้อนดินน้ำมันก้อนเล็กๆนะคะ มาติดไว้ที่ปลายวัสดุด้านหนึ่ง แล้วก็ให้ความร้อนที่ปลายอีกด้านหนึ่ง สังเกตดูซิว่าก้อนดินน้ำมันที่ปลายอีกด้านหนึ่งนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ส่วนสมบัติเรื่องของการมีสภาพยืดหยุ่นจะตรวจสอบยังไงสามารถนำถุงทรายค่ะ เอาถุงทรายมาแขวนไว้กับวัสดุนะคะ แล้วจากนั้นก็นำถุงทรายออก สังเกตดูซิว่าความยาวของวัสดุก่อนที่เราจะผูกถุงทราย ขณะผูกถุงทราย และหลังจากนำถุงทรายออกนั้นเนี่ย ความยาวของวัสดุเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร ก็จะสามารถตรวจสอบสภาพยืดหยุ่นของวัสดุได้ ตอบถูกกันไหมคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าพอลิเมอร์เซรามิก และโลหะ มีสมบัติเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ว่าแต่เราจะต้องทำอะไรบ้างล่ะ ตรวจสอบอะไรดี ครูคิดว่าเรามาตรวจสอบสมบัติการนำไฟฟ้า ความเหนียวหรือความเปราะ แล้วก็การทนความร้อนของวัสดุดีไหมคะ ให้นักเรียนสังเกตลักษณะของวัสดุที่เลือกมาก่อนนะคะ พอลิเมอร์ที่เลือกมาวันนี้ มีถุงพลาสติกชนิดบรรจุอาหารร้อน หรือที่เรียกว่าถุงร้อน แล้วก็พลาสติกห่ออาหารค่ะ ส่วนเซรามิกครูมีช้อนกระเบื้องและถ้วยกระเบื้อง โลหะ ครูมีช้อนโลหะกับแผ่นสังกะสีค่ะ จากนั้นเราก็ตรวจสอบ การนำไฟฟ้าของวัสดุ โดยนำวัสดุไปต่อกับวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย และสังเกตการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟฟ้าและบันทึกผล เรื่องความเหนียวหรือความเปราะ แนะนำว่าให้นำวัสดุใส่ในถุงผ้าก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ค้อนทุบด้วยแรงเท่ากัน ครูหมายถึงว่าวัสดุแต่ละชนิดที่ต้องการจะตรวจสอบ เวลาจะใช้ค้อนทุบ ให้ใช้ค้อนทุบด้วยแรงเท่าๆกันค่ะ แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผล ซึ่งตรงนี้เราต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ระวังยังไง ระวังเศษวัสดุที่แตกเนี่ยอาจจะกระเด็นได้ ดังนั้นนักเรียนจึงควรสวมแว่นตานิรภัยขณะทดสอบความแข็งของวัสดุด้วยการทุบ ครูถึงแนะนำให้ใส่ไว้ในถุงผ้าด้วยเพื่อป้องกันอันตรายชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็สวมแว่นตานิรภัย ตรงนี้เราก็จะช่วยระมัดระวังอันตรายจากวัสดุที่แตกได้ และถ้าทุบแล้วแตก มันจะกลายเป็นของมีคมนะคะ ให้นักเรียนห่อวัสดุที่แหลมคมเหล่านี้ด้วยกระดาษหนาๆก่อนทิ้งค่ะ ส่วนการทดสอบการทนความร้อน เราควรจะนำวัสดุ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะแล้วใส่ในบีกเกอร์ที่มีน้ำบรรจุอยู่ จากนั้นก็ให้ความร้อนจนน้ำเดือด
ชัดเจน
สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผล ตรงนี้เห็นไหมคะเราใช้น้ำร้อน
ซี
ที่มีอุณหภูมิสูงเลยจนกระทั่งน้ำเดือดนั่นแปลว่าประมาณร้อยองศาเซลเซียสขอให้นักเรียนระมัดระวังขณะหยิบจับวัสดุที่ร้อนด้วยนะคะ หลังจากตรวจสอบสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดแล้ว นักเรียนอย่าลืมบันทึกผลลงในตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมด้วย เดี๋ยวเรามาดูผลการทำกิจกรรมด้วยกันค่ะ เรามาดูผลการทำกิจกรรมด้วยกันค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าพอลิเมอร์ เซรามิก และโลหะ ตัวอย่างของสามชนิดนี้ที่นำมาตรวจสอบเนี่ยนะคะ ก็จะให้ผลการตรวจสอบเวลาที่ ตรวจสอบเรื่องการนำไฟฟ้า ตรวจสอบความเหนียวและความเปราะ ตรวจสอบการทนความร้อนเนี่ยมันให้ผลแตกต่างกัน ดังปรากฏในตาราง ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนมีวัสดุอะไรมาตรวจสอบนะคะ ผลจะเป็นดังตารางที่ปรากฏนี่นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาตอบคำถามด้วยกัน จากผลการทำกิจกรรม พอลิเมอร์ เซรามิก และโลหะที่นำมาทดสอบมีอะไรบ้าง คำตอบข้อนี้ก็ขึ้นอยู่กับพอลิเมอร์ เซรามิก และโลหะที่นักเรียนเลือกมาตรวจสอบนะคะ วันนี้ครูมีตัวอย่างมาเพียง สองสาม ชนิดเท่านั้น อย่างเช่นพอลิเมอร์เนี่ยมีถุงพลาสติกชนิดที่ใช้บรรจุของร้อน มีพลาสติกห่ออาหาร สำหรับเซรามิก วันนี้ครูมีช้อนกระเบื้อง มีถ้วยกระเบื้องมา และโลหะที่ครูนำมาทดสอบวันนี้ก็ได้แก่แผ่นสังกะสีและช้อนโลหะค่ะ เรามาตอบคำถามท้ายกิจกรรมด้วยกันนะคะ ถ้าถามว่าพอลิเมอร์ เซรามิก และโลหะที่นำมาทดสอบมีสมบัติอย่างไร ทราบได้อย่างไร คำตอบนี้เราก็ย้อนกลับไปดูผลการทำกิจกรรมค่ะ แล้วนักเรียนจะตอบได้ ว่าพอลิเมอร์และเซรามิกที่นำมาทดสอบไม่นำไฟฟ้า ทราบได้จากเมื่อนำชิ้นวัสดุไปต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายแล้ว หลอดไฟฟ้าไม่สว่างนะคะ แต่โลหะทุกชนิดที่ตรวจสอบเมื่อสักครู่นำไฟฟ้าได้ เมื่อนำชิ้นวัสดุเข้าไปต่อในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายแล้วทำให้หลอดไฟฟ้าสว่าง เซรามิกเปราะค่ะ ทราบได้จากเมื่อทุบด้วยค้อนแล้วแตกเป็นชิ้นเลยนะคะ พอลิเมอร์และโลหะทุบแล้วไม่แตกเป็นชิ้น เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันมันแข็งแต่ไม่เปราะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ พอลิเมอร์บางชนิดเช่นพลาสติกห่ออาหารไม่ทนความร้อนนะคะ ทราบได้จากเมื่อนำไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วต้มในน้ำร้อนเมื่อสักครู่นี้ปรากฏว่ามันเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ส่วนเซรามิกและโลหะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อเราไปต้มในน้ำร้อนค่ะ คำถามข้อต่อไป ครูถามว่าพอลิเมอร์ เซรามิกและโลหะที่นำมาทดสอบ มีสมบัติเหมือนหรือต่างกันอย่างไร จากผลการทำกิจกรรมเมื่อสักครู่ ทำให้เราตอบได้ว่าพอลิเมอร์ เซรามิก และโลหะที่นำมาศึกษาเมื่อสักครู่นี้มีสมบัติต่างกันนะคะ พอลิเมอร์และเซรามิกไม่นำไฟฟ้า ส่วนโลหะนำไฟฟ้า พลาสติกห่ออาหารไม่ทนความร้อน ในขณะที่ยางรัดของและถุงพลาสติกชนิดใช้บรรจุของร้อนทนความร้อนได้ ส่วนเซรามิกและโลหะทนความร้อนได้ดีไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างเวลาไปต้มด้วยน้ำร้อนใช่ไหมคะ พอลิเมอร์และโลหะเหนียวนะคะไม่แตกเป็นชิ้นเมื่อทุบด้วยค้อน แต่เซรามิก เปราะค่ะเมื่อทุบแล้วแตกเป็นชิ้นเล็กๆ ดังนั้นเราจะสรุป การทำกิจกรรมนี้ได้ว่าอย่างไร สรุปได้ว่าจากการทดสอบสมบัติการนำไฟฟ้า ความเหนียวหรือความเปราะ และการทนความร้อน เราพบว่าพอลิเมอร์ เซรามิก และโลหะมีสมบัติบางอย่างเหมือนกัน และมีสมบัติบางอย่างต่างกันค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องโครงสร้างของพอลิเมอร์ด้วยกันนะคะ
พอลิเมอร์เกิดขึ้นได้อย่างไร พอลิเมอร์ประกอบด้วยหน่วยซ้ำๆ ที่เรียกว่าโมโนเมอร์จำนวนมากมาทำปฏิกิริยาเคมีกัน จนกระทั่งเป็นสารประกอบที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ ประกอบด้วยหน่วยย่อยซ้ำๆขนาดเล็กจำนวนมากเรียงต่อกัน โครงสร้างพอลิเมอร์มีทั้งแบบเส้น แบบกิ่ง และแบบร่างแห พอลิเมอร์มีทั้งพอลิเมอร์ธรรมชาติ และพอลิเมอร์สังเคราะห์ ตัวอย่างของพอลิเมอร์ธรรมชาติ เช่น แป้ง ซึ่งเป็นพอลิเมอร์ที่มีน้ำตาลกลูโคสเป็นโมโนเมอร์เชื่อมต่อกัน ขวดใบนี้ทำจากโพลีเอทิลีน เป็นพอลิเมอร์สังเคราะห์ ที่มีเอทิลีนเป็นโมโนเมอร์เชื่อมต่อกัน
พอลิเมอร์บางชนิดไม่นำไฟฟ้า เช่นฉนวนหุ้มสายไฟ บางชนิดเหนียว เช่นถุงพลาสติก พอลิเมอร์บางชนิดยืดหยุ่นสูง เช่นยางรัดของ แต่บางชนิดก็ไม่ยืดหยุ่น เช่นช้อนเมลามีน พอลิเมอร์บางชนิดไม่ทนความร้อน เมื่อรับความร้อนแล้วมีการเปลี่ยนแปลง เช่นขวดน้ำพลาสติก หรือพลาสติกห่ออาหาร ในขณะที่พอลิเมอร์บางชนิดทนทนความร้อนได้ดี เมื่อได้รับความร้อนแล้วไม่เปลี่ยนแปลง เช่นเส้นด้าย ช้อนเมลามีน เนื่องจากพอลิเมอร์มีสมบัติที่เหมาะสมต่อการใช้งานในหลากหลายรูปแบบ และสามารถนำมาขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์รูปทรงต่างๆได้ง่าย โดยใช้พลังงานความร้อนน้อยกว่าเซรามิกและโลหะ ดังนั้นพอลิเมอร์จึงเป็นวัสดุที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแพร่หลาย พอลิเมอร์ส่วนใหญ่เหนียว ไม่นำไฟฟ้าและไม่นำความร้อน เบากว่าเซรามิกและโลหะ ของใช้ในชีวิตประจำวันที่ทำจากพอลิเมอร์ แบ่งได้เป็นสามกลุ่มนะคะ ได้แก่พลาสติก ยาง และเส้นใย พลาสติกก็มีหลายชนิดนะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดของสารที่นำมาผลิตเป็นพลาสติก สมบัติก็ต่างกันค่ะ การพิจารณาเลือกใช้พลาสติก ควรพิจารณาจากสมบัติของพลาสติก เช่น ขวดพอลิเอทิลีนเทเรฟทาเลต หรือขวดเพชรที่เราเรียกกันสั้นๆเนี่ยนะคะ มีสมบัติโปร่งใส มีความเหนียวสูง ป้องกันการซึมผ่านของสารได้หลายชนิด จึงนิยมนำมาทำขวดบรรจุน้ำดื่มค่ะ ผลิตภัณฑ์จากพลาสติกที่พบบ่อยในชีวิตประจำวัน เช่น ขวดเพชร ขวดพอลิเอทิลีน ท่อ พี วี ซี จานเมลามีน ยางเป็นโพลิเมอร์ที่มีสมบัติไม่นำไฟฟ้า ไม่นำความร้อน ทนต่อแรงดึงได้ดี มีสภาพยืดหยุ่นสูง สามารถคืนกลับสู่สภาพเดิมได้อย่างรวดเร็ว ภายหลังจากที่ได้รับแรงกระทำ จึงนิยมนำมาใช้ทำยางรัดของ ลูกโป่ง ถุงมือยาง ยางรถยนต์ ส่วนเส้นใยก็เป็นโพลิเมอร์อีกชนิดหนึ่งค่ะ มีสมบัติไม่นำไฟฟ้า ไม่นำความร้อน มีสภาพยืดหยุ่นและความเหนียวแตกต่างกัน โดยเส้นใยจากธรรมชาติ เช่น เส้นใยฝ้าย เส้นใยสับปะรด เส้นใยป่าน เส้นใยปอ ขนแกะ ใยไหม มีสภาพยืดหยุ่นและความเหนียวต่ำ เขาจึงต้องพัฒนาเส้นใยสังเคราะห์ เช่น โพลีเอสเทอร์ ไนลอน ซึ่งมีสภาพยืดหยุ่นและความเหนียวสูงกว่า มานำมาทำเครื่องนุ่งห่ม ทำแห ทำเชือก ก็จะได้วัสดุที่คงทนถาวรมากขึ้น โพลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาติบางชนิดยังมีข้อจำกัดในการใช้งานอีกนะนักเรียน และก็มีปริมาณไม่เพียงพอต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้นค่ะ จึงต้องมีการผลิตโพลิเมอร์สังเคราะห์เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการและมีการปรับปรุงสมบัติให้เป็นไปตามความต้องการ โพลิเมอร์สังเคราะห์บางชนิดย่อยสลายในธรรมชาติได้ยาก เราจึงควรใช้เท่าที่จำเป็น นำกลับมาใช้ซ้ำ หรือนำกลับไปผลิตใหม่ หรือรีไซเคิล ซึ่งก็จะเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และช่วยลดปริมาณขยะที่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ เซรามิกที่เราใช้งานกันทั่วไปผลิตจากดิน หิน ทราย และแร่ธาตุต่างๆจากธรรมชาติค่ะ ผ่านการขึ้นรูปแล้วนำไปเผาที่อุณหภูมิสูง ทำให้โครงสร้างและสมบัติเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เซรามิกส่วนใหญ่แข็งแต่เปราะ ทนต่อการสึกกร่อนได้สูง มีจุดหลอมเหลวสูง ไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้า ทนความร้อนได้ดี เมื่อได้รับความร้อนแล้วไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง ตัวอย่างของใช้ที่ทำจากเซรามิกที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นจานชามเซรามิก แจกันเซรามิก ถ้วยกระเบื้อง ชามกระเบื้อง กระจก ลูกถ้วยไฟฟ้าที่ใช้บนเสาไฟฟ้าก็เช่นกันนะคะ โลหะเป็นวัสดุที่ได้จากการถลุงสินแร่ในธรรมชาติ เช่น ทองคำ ทองแดง เงิน อลูมิเนียม โลหะส่วนใหญ่มีความแข็ง เหนียว จึงสามารถตีให้เป็นแผ่นหรือยืดเป็นเส้นได้ค่ะ โลหะนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดีกว่าพอลิเมอร์และเซรามิก มีจุดหลอมเหลวและจุดเดือดสูง ตัวอย่างของใช้ที่ทำจากโลหะที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็เช่นภาชนะหุงต้ม กลอนประตู ตัวถังรถยนต์ เส้นลวดทองแดงในสายไฟ วันนี้เราได้เรียนรู้อะไร เราได้เรียนรู้ว่าวัสดุที่นำมาใช้ทำของใช้ในชีวิตประจำวัน มีทั้งที่เป็นพอลิเมอร์ เซรามิก โลหะ ซึ่งแต่ละชนิดมีสมบัติด้านความแข็ง สภาพยืดหยุ่น การนำไฟฟ้า การนำความร้อนที่แตกต่างกันนะคะ จึงมีความเหมาะสมต่อการใช้งานแตกต่างกันค่ะ การใช้งานสิ่งของเครื่องใช้ที่ผลิตจากวัสดุเพียงชนิดเดียว อาจไม่สามารถตอบสนองความต้องการในการใช้งานได้อย่างครบถ้วนค่ะ ดังนั้นจึงมีการนำวัสดุหลายๆชนิดมาผสมกัน นักเรียนรู้จักวัสดุอะไรบ้างที่มีลักษณะดังกล่าว วัสดุนั้นมีสมบัติดีกว่าวัสดุแต่ละชนิดที่นำมาผสมกันหรือไม่อย่างไร เราจะเรียนรู้ด้วยกันในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับครั้งนี้สวัสดีค่ะ